สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากหนึ่งคู่ครับ เป็นเกมในศึกบอลถ้วยโคปาลิเบอร์ตาดอเรส เป็นการพบกันระหว่างโบคาจูเนียร์กับโมนาคัสเป็นเกมในกลุ่ม F นะ ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปโบคาจูเนียร์กับโมนาคัส ในศึกลิเบอร์ตาดอเรสนะโคป้านะ แข่งขันกันตอนตีห้า สรุปราคาให้เจ้าบ้านโบคาจูเนียร์เป็นต่อที่ลูกครึ่งโบคาจูเนียร์สถานการณ์ตอนนี้พวกเขาผ่านเข้ารอบไปแล้ว แค่จะจบในฐานะแชมป์กลุ่มหรือไม่แชมป์กลุ่มก็เท่านั้น ผลงานก็ยอดเยี่ยมมี สิบ คะแนนครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นั่นคือโบคาจูเนียร์ทีมดังจากอาร์เจนตินานะ ในขณะที่โมนาคัสเป็นทีมประลองบอลแต่พวกเขาก็อยู่อันดับที่สามมีอยู่ ห้า คะแนน จากการชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ถามว่าโมนาคัสยังมีลุ้นไหมยังมีลุ้นครับ ยังมีลุ้นอย่างแรกเลยคือลุ้นจบด้วยอันดับที่สาม เพื่อที่จะลงไปเล่นในถ้วยบอลรอง ถ้วยใบรอง โคปาซูอ่าซูดาเมริกาน่า หรือถ้าโชคดีวันนี้พวกเขาบุกมาชนะโบคาจูเนียร์ได้ แล้วทีมอันดับที่สองนั้นแพ้กับทีมอันดับที่สี่ พวกเขาจะผ่านเข้ารอบไปกับโบคาจูเนียร์ ก็คือต้องลุ้นสองเด้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่โมนาคัสต้องการคืออย่างน้อย ควรจะมีคะแนนในเกมนี้ เพื่อเซฟอันดับที่สาม ถ้าชนะได้ก็ดีเลย และถามว่าเกมนี้โมนาคัสมีโอกาสชนะไหมมีครับ เพราะดูจากรายชื่อของโบคาจูเนียร์แล้วนอกจากสภาพทีมจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ โบคาจูเนียร์ยังมีการ rotation ทีมอีกด้วย เพื่อจะเก็บแกนหลังไว้ลุยในศึกเกมลีก ให้ความสำคัญเกมลีกมากกว่า เพราะว่าเกมนี้ผ่านเข้ารอบแล้วไง ผ่านเข้ารอบแล้วและดูจากประตูได้เสีย กับคะแนนที่มีอยู่ก็น่าจะจบด้วยฐานะแชมป์กลุ่มด้วย ไม่น่าจะพลาดจะมาอยู่อันดับที่สองได้ ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆ นอกจากจู่ๆทีมอันดับที่สองมันจะถล่มทีมอันดับที่สี่แบบมาตรไทยอ่ะนะ เป็นโหลอะไรเงี้ย เกินสามลูกอ่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องยาก เหมือนเป็นเรื่องยาก เพราะนั้นดูแล้ววันนี้การ rotation ทีมของโบคาจูเนียร์การผ่านเข้ารอบไปแล้วของพวกเขา เจอกับโมนากัสที่ดูจริงๆแล้วเป็นรอง แต่ มาที่ทำชุดใหญ่และยังมีความจริงจังที่อย่างน้อย ขอจบด้วยอันดับที่สามและก็แอบมีลุ้นเล็กๆหากชนะได้ก็ลุ้นอันดับที่สองไปในตัว เพราะนั้นเกมนี้ก็เลยดูจะสนุกขึ้นมาหน่อยนึง อย่างไรก็ตามส่องพูดูแฮนดิแคป เจ้าทั้งห้ารายปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่ได้เชื่อใจโบคาจูเนียร์ทีมยักษ์ใหญ่นะ ในช่องโบคาจูเนียร์ปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่รายไม่ขยับราคาหนึ่งราย ช่องเสมอปรับราคาลดลงทั้งหมด เจ้าเห็นเหมือนเหมือนกันว่าองค์การเสมอเปิดกว้างมาก และในช่องโมนาคัสก็มีการปรับราคามากถึงสี่ราย จากห้าราย เพราะนั้นตัวพูเลือกโอกาสเสมอกับโอกาสทีมเยือนนะ แฮนดิแคปเป็นราคาโบคาจูเนียร์ต่อตามความเป็นทีมใหญ่ในบ้านลูกครึ่ง ในเรทนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่เชื่อใจบอลต่อปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด แต่เชื่อใจบอลรองปรับราคาลดลงทั้งหมดเป็นลูกศรสีแดง เพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ยืนอยู่กับบอลรองโมนาคัส ในราคารองลูกครึ่งนะ สวนรองโมนาคัสครับเป็นทีเด็ดตัวเดียวประจำค่ำคืนวันวันวันพฤหัสนี้ เป็นตัวเน้นสิบดาวตัวเดียว นะตัวเดียวเลยวันนี้ไม่มีตัวอื่นไม่มีตัวยืนคู่ จัดไป นะมาก็บวกไม่มาก็เจ็บเลย นะมาวัดกันครับตัวเดียวครับสวนรองโมนาคัสครับที่ไปเยือน โบคาจูเนียร์ในศึกโคปาลิเบอร์ตาตอเรสครับ